ค่ะ อันนี้ก็แม่ไปยามไส้มานะคะ ได้อิหยังมาเบิ่งกัน
ทั้งปูทั้งปลาแล้วอยู่ใน
เดี๋ยวเด้อ อุ้ยกระปูมีแต่โครงใหญ่ๆ แม่เราไปยามไส้มานะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม้องที่อิ๋วปลูกต้นไม้นะคะ ย่างลัด เบิ่งแหน่พุ่นนะ น้ำ มันบ่แดดนะ อันนี้ก็เฮ็ดไว้บ่ได้เอาไปลงจักเทื่อนะคะ จนแบบจั่งซี้ไปแหละ ติดทุกต้นละล่ะ นี่ก็เฮ็ดต่อท่อออกมานะคะ ต่อท่อออกมา ให้หน้า อันนั้นเป็นบ่อบักหอยนะคะ บ่อหอยเชอรี่ ก็จะมีปลานำล่ะค่ะ มันข้ามจากสระเราออกไปนะ อันนี้ก็จะเป็นไร่นานะคะ ที่บ่ทันได้ดำ บ่ทันได้หว่าน พ่อเราจะไถนาฮุดได้พู้น หม้องพู้นค่ะ พู้น เราจะไถนาฮุดได้ อันนี้ก็จะมี มีหยังล่ะนี่ฮึ บักหว้าหรือบักหอย บักหอยนะคะ มีบักหอยนำ เดี๋ยวสิมาเก็บค่ะ เก็บไปต้ม เก็บไปใส่บ่อมันไว้คือเก่านำ เพราะว่ามันออกมานะคะ มันไข่แล้วก็ออกมานำ พี้ หอย มีแต่หอย แต่ว่าปีนี้บ่ทันได้เห็นผักกะแยง บ่ทันได้เห็น มีแต่บักหอยค่ะ อันนี้เขาเหือนะคะ เขาเหือ เดี๋ยวสิย่างเก็บบักหอยอยู่ เราก็ปล่อยปลาลงบ่อนะคะ จำได้บ่คะ คลิปที่อิ๋วมาขุดบ่อนะคะ คลิปที่อิ๋วมาขุดบ่อ เราต่อน้ำโซลาร์เซลล์ลงมาใส่บ่อน้ำ แต่บ่มีน้ำ บัดตานี้ฝนมันตกอะนะคะ เราเอาปลามาปล่อยแล้ว มันก็ออกมานำไร่นา แต่ถ้าสมมุติว่าน้ำอยู่ไร่นามันน้อย มันก็สิลงมาอยู่บ่อคือเก่ามันน่ะนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสวนอิ๋วปลูกอิหยังแหน่นะคะ ก็จะปลูก เอ่อ บักสีดานะคะ บ่ทันได้ออกมาห่อค่ะ มื้อนี้บุญบั้งไฟอยู่ คือสิบ่ทันได้มาห่อ ก็ปลูกไว้ค่ะ ให้แม่เบิ่งให้อยู่บ้าน ทางข้างก็จะปลูกบักถั่วนะคะ เป็นบักถั่วเครือนี่แหละ บักถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว กับบักซีดา อันนี้ก็จะเป็นผักอีตูนะคะ ผักอีตู ปลูกไว้ ถ้าเฮ็ดกิน บักพริก ปีนี้บักพริกบ่ค่อยงาม เดี๋ยวมาเบิ่งแม่เอา อาหารให้ปลานะคะ
เสียได้หมู่บ้านแสดงว่าหมู่บ้าน
สิพาย่างลงไปเบิ่งนำ เบิ่งขอบรองเท้าก่อน เฮ็ดตามงบค่ะ ปลาก็ซื้อได้ตามงบ <laughs> งบน้อย
ยาวยาว
เดี๋ยวให้แม่เลาหว่านให้นี่เด้อค่ะ มันเป็นคลอง แม่มาหว่านอยู่จั่งซี้ติล่ะ มันไกลโพด
ไปให้หน้ามันไปกินบักหว่า
ไปอยู่นำไร่นานำอะนะคะ
มันไปกินบักหว่า มันบ่ขึ้นมา
เนี่ยคือมันมีน้ำไปเบิดไร่แล้วนะ มันไปเบิดน่ะ
ไปกินบักหว่าเป็นกล้วยเนี่ยเหรอให้หน้า
เห็นบ่ค่ะพู้น ตัวสีทอง
น้ำลงมา
มันบ่ค่อยขึ้น มันไปอยู่นำไร่นา
มันอิ่มอัน ผลไม้ปลา
มันไปกินบักหว้า
กินบักหว่ามา
แม่เลาว่า ค่ะ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งต่อว่าเราปลูกอิหยังแหน่นะคะ
กล้วยยาง
อันนี้ก็จะเป็นบักบวบนะคะ บักบวบ บักพร้าว บักพร้าวต้นนี้ปลูกแต่ก่อนหมู่ เพิ่นให้ต้นใหญ่มานำ ร้อยยี่สิบบาทคือกันค่ะ ตอนซื้อมา กำลังแทงยอด ขอให้ได้กินหน่วยเด้อ เพิ่นว่าบักพร้าวน้ำหอมก้นจีบว่าซั้นค่ะ ต้นนี้อิ๋วปลูกกับมือ ปลูกเองกับมือเลย นี่ก็จะเป็นต้นบักหุ่งนะคะ บักหุ่ง น้านมมาปลูก ให้เพิ่นปลูกให้ มาทางพี้ก็จะเป็นทั้งกล้วยนะคะ สลับสับกันไป กล้วย ข่า บักถั่วนะคะ ซักข้างบัดนี้เฮ็ดธรรมดาเรา กับบักสีดา เพิ่นมาห่อไว้ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเบิ่งเลย เบิ่งแหน่ แม่เลาบ่ทันว่าง ก็จะมีบักเขือนะคะ แต่ต้นมันจะร้างๆไปแหน่ เดี๋ยวอิ๋วสิมาเก็บมื้อนี้ หาเพิ่นเฮ็ดก้อยเฮ็ดลาบนะคะ บักเขือมีอยู่ เออ บ่ได้เอาคุมานำเก็บบักหอย เอ้ย เก็บบักเขือ ก็เป็นต้นบักหุ่ง บักสีดา สีดา เอามาห่อไว้ กล้วยยังบ่นี่คือเป็นแบบนี้ ก็จะปลูกทุกอย่างที่เรากินได้นะคะ สลับสับเปลี่ยนไป บักหุ่ง อันนี้ต้นบักพร้าวอีกต้นหนึ่ง ปลูกไว้ข้างกันค่ะ มีต้นบักหุ่งนำ รกรกเหือเหืออยู่นำกัน อิหยังขึ้นก่อนก็กินก่อน นี่ล่ะค่ะ บักหุ่ง บักพริก มีอย่างละเล็กละน้อยเราก็บ่ได้ซื้อแล้วเดะค่ะ นี่คือเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เนี่ย ต้นนี้อิ๋วก็เป็นคนปลูกนะคะ บักพร้าว ปลูกสองต้น ปลูกเดือนกุมภานะคะ วันที่สิบสี่กุมภา ปลูกต้นมะพร้าว สิบสี่กุมภาสองห้าหกห้า ปีนี้ล่ะค่ะ เพิ่งลง เพิ่งลงวงกุมภาสองต้นนี่ นี่ก็บักหุ่งอีกละค่ะนี่ คือมีดอก อืม มะเขือ บักหุ่ง มะเขือ สลับจั่งซี้ล่ะค่ะ ผักบุ้ง ผักบุ้งแดง มักเด้อแบบนี้ มียอดแบบนี้ อันนี้พ่อปลูกค่ะ ต้นบักพร้าว เอามาจากอำเภอหนองพอกนะคะ ที่สวนโอเคฟาร์มเพิ่น อิ๋วไปเอากับเพิ่นมื้อนั้น เพราะว่าอิ๋วมองว่ามันอยู่พื้นดินอีสานคือกันนะคะ ก็เลยคิดว่า เออ อาจจะได้ผลดีบ่หรือจั่งใดนะคะ อิ๋วก็บ่เคยปลูก ต้องลองเบิ่ง โอ๊ย มันคือจั่งมีอิหยังอันนี้ แนะนำได้นะคะ สำหรับผู้ที่ปลูกแล้วเห็นผล ค่ะ สวน บักเขือก็มีนะคะ นี่บักเขือ บ่ได้เอาคุมานำ บ่ซั้นสิได้เก็บไปนำ นี่ค่ะ อู้ย บักเขือ เดี๋ยวสิบอกแม่เอา อั่น เอาคุมาให้ใส่ ห่าได้เก็บบักเขือ เก็บก่อนหน่วยหนึ่ง หน่วยบ่งามดอกค่ะ เพราะว่าบ่ได้ฉีดยา คือตะลงตลาด หน่วยเพิ่น นี่ค่ะ ก็จะเป็นคลองน้ำ ทางพู้นอยู่ก็ปลูกกล้วยนะคะ ปลูกกล้วย ปลูกกล้วยยาวอ้อม ตรงนี้จะขุดลอก เบิ่งก่อนปีใหม่นั่นล่ะค่ะนี่ ก็ได้น้ำจากโซลาร์เซลล์นะคะ ได้น้ำจากที่เราขุดบาดาล เปิดโซลาร์เซลล์ใส่ มดแดงเริ่มกัดแล้ว ป๊าด บักเขือ เห็นบ่ค่ะ มันหลายอยู่เดะนี่ พู้นน่ะ บักหุ่ง ปลูกไว้จั่งซี้ค่ะ โอ้ย พู้นแม่เลากำลังเอาควายไป ไปล่าม เอาควายไปล่าม มื้อนี้เลาเป็นนางรำนำนะคะ เลาสิมาล่ามควายไว้แล้วเลาก็สิกลับไปแต่งหน้า บุญบั้งไฟนะคะ บุญบั้งไฟบ้านนาหมอม้า บ้านนาหมอม้า อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ก็คือบ้านอิ๋วนี่แหละค่ะ อิ๋วก็อยู่บ้านนาหมอม้า อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ตรงนี้ด้านข้างก็จะมีของกินทุกอย่างที่เรากินได้ล่ะค่ะ บักพริกก็อาจจะบ่งามปานใดเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ บักพริก แต่ว่าเท่านี้เรากินเราก็บ่ได้ซื้อละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งอีก บักพริก บักเขือ เนี่ย บักหลายหนึ่ง ก็เป็นบักพร้าวอีกนั่นล่ะค่ะ จะปลูกสลับกันค่ะ บักพร้าวอยู่นี่ปลูกห่างหกเมตรนะคะ เอามาจากโอเคฟาร์มเพิ่นแนะนำค่ะว่าให้ปลูกหกเมตรนะคะ ก็ขุดแล้วก็รองฝุ่นรองหยังธรรมดานี่ล่ะค่ะ ปลูกบ่ต้องถมหน่วยเพิ่นว่านะ ก็บ่รู้เราแต่เคยปลูก อันนี้ก็จะเป็นต้นบักเขียบนะคะ ต้นบักเขียบของแม่ กำลังงาม กับพริก บักเขียบ บักเขือ บักหุ่ง สลับกันไป บักพร้าวนะคะ บักสีดาหน่วยนี้แม่ แม่เลาบ่ทันได้มาเฮ็ดเบิ่งแหน่ ต้นหนึ่งค่ะ นี่นะ เดี๋ยวอิสิมาห่ออยู่ดอก สิมาห่อให้เพิ่นอยู่ พู้นค่ะ เพิ่นเอาควายไปล่ามอยู่พู้น สีดานะคะ ต้นบ่ใหญ่เดะค่ะ แต่ว่ามีหน่วย เดี๋ยวอิสิมาห่อให้เพิ่นอยู่ ก็จะมีหัวสิงไคนะคะ เพิ่นเอามาแซมไว้นำ หัวสิงไค ดอกดาวเรืองปลูกไว้ว่าห่าเป็นดอกจั่งบ่มี อันใดเกาะเขาว่า แนวขิวขิวบ่ เหม็นเหม็นกลิ่นแมลงมันจะบ่ค่อยมานะคะ ก็จะมีตะไคร้นะคะ เราแต่เริ่มปลูกค่ะ ตะไคร้ เพิ่นก็สิเอาเรียงไปจั่งซั้น เดี๋ยวเรามาเบิ่งอีก พีคพีคสุดคือ บักโม่นะคะ บักโม่ สิให้พี่น้องเบิ่ง นี่เลย บักโม่คืออิ๋วอ่ะ เป็นคนมักปลูกมักหยังอยู่แล้ว ยามกินบักโม่ เป็นคือกันบ่ค่ะ เก็บฮอดเมล็ดบักโม่ เก็บในมันน่ะ ส่งมาให้พ่อยาม ยามส่งของมาบ้าน ฝากในบักโม่มานำ พ่อก็เลยเอามาปลูกค่ะ เนี่ย พ่อก็เลยเอามาลองปลูกเป็นคุ้มไว้ ปรากฏว่าอิ๋วก็สิได้กินบักโม่คือกันนะคะ หลายหน่วยเติบอยู่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมากเตี้ยนะคะ บ่ทันได้ให้แม่เอาฝุ่นเอาหยังมาใส่ เพิ่นก็ยากยากค่ะ เพิ่นอยู่บ้านผู้เดียวกับบ้านสองคนกับพ่อ พ่อก็เฮ็ดงานไปนำนะคะ พ่อเป็นรอปอภอนะคะ แล้วก็จะมีบักสีดา บักหมากเตี้ยจั่งซี้นะคะ บักพริก บักโม่ สลับกันไป มะพร้าว นี่ค่ะ บักเขียบ บักเขียบจะเป็นบักเขียบหนังบ้านเรานะคะ มีอยู่นาอิ๋วเอง แม่กล้าเอง เพาะเอง แล้วก็ปลูกเองนะคะ โห หน่วยนี้หน่วยใหญ่อยู่นะคะ สีดา ก็มีดอกขึ้นมาบ้างค่ะ นี่ก็จะเป็นหมากเตี้ยนะคะ อิ๋วซื้อต้นมันมาปลูกประมาณสามปีละค่ะต้นนี้ <laughs> คือแบบว่าแต่กี้มันบ่มีน้ำนะคะ พอบ่มีน้ำอิหยังมันก็บ่ดีเบิด ปัจจัยหลักการเฮ็ดเกษตรเราบ่ว่าจะน้อยใหญ่ เฮ็ดมากหรือเฮ็ดน้อย มันก็ต้องมีน้ำนะคะ มีปีนี้ล่ะค่ะที่อิ๋วเพิ่งติดแผงโซลาร์เซลล์ให้เพิ่นนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้เรามีน้ำ เราก็เลยมาปลูกหม้องนี้ไว้เพื่อกิน เหลือกินเราขายนะคะ ตรงนี้จะเป็นคันแททองคำนะคะ แต่ว่าดินนาอิ๋วอ่ะมันก็ เอ่อ พังลงไปนำนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้มันน้อยลงเรื่อยเรื่อยคันแทหมากนะคะ นี่ก็จะเป็นเครือบักแตงนะคะ บักแตงอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบักแตงเหลืองๆที่เขาขายหน่วยละสิบบาทนะคะ อิ๋วก็ซื้อกิน บัดทีนี้พอมันเหลือในอิ๋วก็เลยเอามาปลูกคือกันนะคะ นี่ก็บักหุ่ง ตะไคร้ อากาศดีดีค่ะมื้อนี้ อันนี้น่าจะเป็นหมากสูงนะคะต้นนี้ หรือจั่งใดก็บ่รู้หรือหมากเตี้ยบ่ แต่เพิ่นว่าถ้าหมากเตี้ยขอมันจะสั้น หมากสูงขอมันจะยาวกว่านะคะ มัน มันจะมีเอามาจากบ้านย่านำอะนะค่ะ คือเราตัวใดมันตายก็เอามาสลับกันซื่อซื่อนะ เพื่อว่าจะบ่ให้มันเป็น เอ่อ พื้นที่ว่างนะคะ เพราะว่าอิ๋วสลับไว้แล้วตอนนั้น อิ๋วปลูกประมาณแค่สองเมตรนี่ล่ะค่ะ น่าจะแม่น แต่กี้บ่รู้อิหยังเนาะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นดอกบักโม่ เนี่ย ดอกโม่ ค่ะพี่น้องเดี๋ยวอิ๋วสิพาย่างไปเบิ่งต่อและอีกคลิปหนึ่งเอาไว้เป็นคลิปที่สองเนาะค่ะ เดี๋ยวไปดึงอันนี้ให้แม่ก่อน เดี๋ยวจั่งใดเจอกันที่คลิปสองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ